ครับ FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อต้อมกะห่างเหิน <laughs> การเฮ็ดคลิปนะครับ มาแต่โดน เว้าผิดเว้าถูก ก็ย้อนยากนำไปไถไฮ่ไถนา รับจ้างเพิ่นกินนะครับ ให้พี่ให้น้อง คันบ่ไปเพิ่นก็ไล่ขาขายรถ หอสิขายกะคือเสียดายอยู่ จำเป็น ก็เลยได้ไปครับพี่น้อง ก็เลยห่างเหินการเฮ็ดคลิป สำหรับคนมักม่วนจั่งพ่อใหญ่ต้อมเนี่ย โอ้ย อยากเฮ็ดคักพี่น้องเอ้ย นะครับ ด้วยเหตุจำเป็น มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดคลิป มาเฮ็ดคลิป โดนๆ มาเป็นจะมาเฮ็ด มื้อนี้พี่น้องก็เป็นมื้อวันเกิด เป็นมื้อสำคัญนะครับ เป็นมื้อวันเกิดของนะครับ อุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ เพชรบ้านแพง ทางพ่อเด็กอะ ทางช่องต้อมหนองตาโฮม พ่อนี่แหละ พ่อต้อมนี่แหละ เลยมาเฮ็ดคลิปนะครับ อวยพรวันเกิดให้ลูกสาวนะครับ ตั้งใจว่าสิไปนะครับ ก็คุยกันไว้กับพ่อใหญ่คำผานนะครับ ช่องมังกรอีสานนะครับ ว่าสิไปนำกัน แต่เหตุปัจจุบันทันด่วน พี่น้องเอ้ย ความเจ็บความเป็น มันบ่ได้บอกเฮาล่วงหน้านะครับ ตามที่ไว้ผานไว้น้อยแล้วบอกสู่ฟังนะครับ พี่น้องก็เสียงทางหลังผมว่า เอา โซ่เฮ็ดหยังนี่ จังซี่นะ เป็นหมากอินทผลัม แต่ข่าวว่าลูกสาวมัก ต้นนี้ก็ประมาณ 10 จันนะครับ กันว่าเฮาว่า 10 แซง ก็ตั้งใจว่าสิตัดไปฝากลูกสาวสดๆ นะครับ ก็รออยู่ว่าการเจ็บการเป็นนี่เป็นหน่อยหรือเป็นหลาย ก็เลยบ่ทันได้ตัด ก็ว่าสิไป ผลสุดท้ายก็ได้ส่งเข้าโรงพยาบาล รู้สึกว่าสิเป็นโรงพยาบาลใหญ่เลยพี่น้อง จากโรงพยาบาลอาจสามารถนะครับ ก็ได้เข้าละเอียด ก็ว่าป่วยหลายอยู่นะ เลยเป็นเหตุพี่น้องเอ้ย เหตุอีหลีเหรอ เลยบ่ได้ไปพ้อพี่พ้อน้อง กะพ่อต้อมนะครับ กะกราบขอโทษขออภัยหลายๆ สำหรับ FC แฟนคลับ กลุ่มบ้านฮักต่างๆ นะครับ กะกราบขอโทษแทนพ่อใหญ่ช่างช่องมังกรอีสานนะครับ พ่อใหญ่ผาน พ่อใหญ่คำผานเฮานี่แหละ เราก็บ่ได้ตั๋วพี่ตั๋วน้องหรอกครับ พ่อต้อมก็ขอยืนยันอีกรอบนึง พ่อต้อมก็ตั้งใจว่าสิไปนะครับ พร้อมทั้งของฝากไว้ทางหลังนี่แหละ นี่กำลังสุกพอดีพอดีเลยพี่น้อง ก็ว่าสิเอาไปฝากเอฟซีแฟนคลับเฮานะครับ ได้ซิมเบิ่งแซ่บบ่หยังบ่นะครับ ก็สิ่งที่เฮาปลูก เฮาก็อยากได้ไปฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นไงน้อนะครับ ยามร้องเพลงก็คือสิม่วนเนาะ ตั้งใจเด้ว่ามื้อนี้สิไปกองอยู่ข้างสังกะสี <laughs> ลูกบ่ได้ไปพี่น้อง บ่ได้ไป บ่ได้ไป โอ้ย ตั้งใจไว้แล้ว น้ำมันรถก็เติมไว้พร้อมเรียบร้อย <laughs> หมดสุแนวนะครับ เตรียมพร้อมไปหมด ของฝากของฝัง แม้กระทั่งมาลัยนะพี่น้อง พากันเฮ็ดไว้แต่มื้อวานพุ้นละ แต่มื้อเช้าพี่น้อง เหตุเกิดมื้อเช้าเนี่ย มันจะไปจังหัน บัดไปวัดเพิ่นปัดบ่มีแฮงนะครับ เหตุบ่มีแฮง บัดก็เจ็บท้องว่าจั่งซี้แหละครับ คือเหตุด่วนเลย เจ็บท้องนะครับ บ่ได้เป็นไข้เป็นไอ บ่ได้ไอได้จามดอก แต่ว่าหังมันเป็นเหตุด่วน เหตุแบบบ่ได้ว่าเป็นโรคนั่นโรคนี่อิหยังมาก่อนจั่งซี้นะ ก็มัน ก็เลยบ่ได้ไปนะครับ ก็ต้องมาขออวยพรให้อีหล่านะครับ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อนะครับ สุขภาพแข็งแรง ปีนี้ให้เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ พรใดเพิ่นว่าดี ก็ไปสู่อีหล่าเด้อ พรใดที่ว่าประเสริฐเลิศ ทั้งโลกทั้งหยังก็ว่ากันไป ให้ไปสู่อีหล่านะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงไปคุ้มครองเด้อ มื้อนี้บ่ได้ไปอีหลีนะครับ ก็ฝากไปทางบอสโจนะครับ บอสโจนะครับ กับช่วงพอจะตอบไปได้เบิ่งแต่ข่าว รู้สึกว่าสิพ้อหลายๆ แนว อุปสรรคหลายๆ อย่างที่ต้องมาใส่สมองใส่ความคิดอีกต่อไปนะครับ ระดับผู้บริหารที่เก่งนะครับ ก็คือสิผ่านวิกฤตต่างๆ มาหลายแล้วล่ะ ก็คือสิแก้ปัญหาไปได้ ไปเที่ยวมาก็คือสิสำบายอกสำบายใจแน่อยู่ดอกเนาะ ยินข่าวไปเที่ยวฮ่องกง ไปตอมก็เบิ่ง เบิ่งตลอดละพี่น้อง เบิ่งการไปการมา เบิ่งทุกๆ อย่างนั่นแหละ ว่าศิลปินผู้ใดออกจากวงแน่ เข้าวงแน่ การที่ไปที่มากะ ผู้เคยอยู่กันไป ก็คือว่าสิบ่สบายใจนะครับ บ่สบายใจแล้วล่ะ ผู้สิมาใหม่ก็บ่ฮู้ว่าจิตใจเป็นจั่งใดนะครับ ผู้ที่ไปนะครับ พ่อใหญ่ต้อมก็บ่มีหยังสิเว้าหลายนะครับ ก็อวยพรให้สู่ผู้สู่คน บ่ว่าผู้ไปหรือผู้อยู่นะครับ อวยพรให้เทิงหมดนะครับ บ่แม่นว่าผู้ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ทางวง พ่อใหญ่ต้อมก็สิพอว่างเวียกว่างงาน ก็มีเวลาก็สิไปเยี่ยมไปยามนะครับ ไปเยี่ยมไปยามสู่ผู้สู่คน กับจักสิเว้าจั่งว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย วกไปวนมา เว้าก็ได้ ก็ด้วยความอยากไป <laughs> ด้วยความอยากไปนะครับเนาะ <laughs> เอฟซีแฟนคลับสู่ผู้สู่คนเด้อ ผู้ใดไป ไปกันหลายๆ เนี่ยนะครับ ไปอวยพรอีหล่าหลายๆ นะครับ อวยพรแทนพ่อใหญ่ต้อมเนี่ย พ่อใหญ่ต้อมก็ได้อวยพรผ่านทางคลิปนะครับ เฮ็ดคลิปอวยพร ก็ขอให้อีหล่าอยู่ดีมีแฮง คือว่านั่นล่ะ ให้ผู้บริหารทางวงนะครับ สู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮง เอฟซีแฟนคลับนะครับ กลุ่มบ้านฮักทุกกลุ่มนะครับ บ่ว่าเป็นกลุ่มบ้านฮักของที่เกี่ยวข้องนะครับ กับน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่ากลุ่มบ้านฮักของศิลปินนะครับ ของศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกกลุ่ม ทุกผู้ทุกคนนะครับ บ่ว่าสิเป็นน้องฮักแพงนะครับ โซเฟีย กับศิลปินทุกคนนะครับ หรือสิว่าเป็นกฎรังสิมันต์นะครับ ขออวยพรให้สู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าเจ็บอย่าจน ให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ นะครับ สำหรับพ่อใหญ่ต้อมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ